สุกี้ตี๋น้อยเตรียมเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วครับ พร้อมปูทางสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ JMART จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับสุกี้ตี๋น้อยแบรนด์บุฟเฟ่สุกี้ชื่อดังภายใต้การบริหารของบริษัท BNN Restaurant Group จำกัดกำลังเดินหน้าสู่เป้าหมายใหญ่ในแวดวงธุรกิจครับโดยการเตรียมตัวเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในระหว่างปี 2569 ถึงปี 2570 นะครับซึ่งนับเป็นอีกก้าวสำคัญในการสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนและขยายฐานธุรกิจในอนาคต โดยมีเจมาร์ทเป็นพี่เลี้ยงและสปอนเซอร์รายใหญ่ครับสุกี้ตี๋น้อยเริ่มต้นจากแนวคิดของผู้ก่อตั้งที่ต้องการมอบประสบการณ์การกินบุฟเฟ่ในราคาที่เข้าถึงง่ายด้วยกลยุทธ์บุฟเฟ่ราคาเดียว 219 บาททำให้สามารถเจาะกลุ่มลูกค้าได้อย่างกว้างขวางจนกลายเป็นแบรนด์ขวัญใจมหาชนอย่างรวดเร็วจนถึงสิ้นปี 2567 สุกี้ตี๋น้อยมีสาขารวมแล้ว 78 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งในปี 2567 นั่นเองนะครับ ได้มีการเปิดใหม่ถึง 23 สาขา พร้อมขยายสู่จังหวัดต่างๆ อย่างชลบุรี ระยอง เชียงใหม่ และอุดรธานี พร้อมทดลองเปิดแบรนด์ตี๋น้อย BBQ และตี๋น้อยเอ็กเพรสเพื่อจับกลุ่มลูกค้าให้หลากหลายมากขึ้น ความนิยมที่เพิ่มขึ้นนะครับ อย่างต่อเนื่องได้สะท้อนออกมาในผลประกอบการที่เติบโตอย่างโดดเด่น ปี 2567 มีกำไรสุทธิถึง 1,169 ล้านบาท เพิ่มขึ้นกว่า 28% จากปีก่อนหน้า และเพียงไตรมาสแรกของปี 2568 ก็มีกำไรมากถึง 271 ล้านบาท ความเคลื่อนไหวของสุกี้ตี๋น้อยยังส่งแรงบวกโดยตรงถึงหุ้นของบริษัท JMART Group Holding จำกัดมหาชนหรือว่า JMART ซึ่งถือหุ้นใน BNN อยู่ถึง 30% ในปี 2567 ที่ผ่านมา JMART ได้รับส่วนแบ่งกำไรจากสุกี้ตี๋น้อยถึง 350 ล้านบาท จากกำไรรวมของแบรนด์สุกี้ตี๋น้อยที่ 1,169 ล้านบาท คุณเอกชัยสุขุมวิทยารองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ JMART ก็ระบุว่าสุกี้ตี๋น้อยคือหนึ่งในธุรกิจเรือธงที่ผลักดันรายได้และกำไรของ JMART ให้เติบโตตามเป้าหมายในปี 2568 นี้ JMART ตั้งเป้าไว้ที่ 30% ควบคู่กับอีก 2 เสาหลัก คือธุรกิจบริหารหนี้ของ JMT และสินเชื่อล็อกโฟนของ SGC การเตรียมตัวเข้าตลาดหุ้นของสุกี้ตี๋น้อย จึงไม่เพียงเป็นหมุดหมายสำคัญของแบรนด์ แต่ยังเป็นการต่อยอดความแข็งแกร่งทางธุรกิจ พร้อมสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ถือหุ้นของ BNN และ JMART โดยเฉพาะนักลงทุนที่มองหาธุรกิจอาหารที่มีการเติบโตอย่างมั่นคงและชัดเจนในตลาดประเทศไทยครับ